สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Isuzu D-Max นะครับ เช็คไฟเบรกกับไฟหรี่นะครับ ไฟเบรก กับไฟหรี่นะครับ อันดับแรกคือเช็คหลอดก่อนนะครับ ว่า ไฟเบรก กับไฟหรี่หลอดขาดไหม ถ้าหลอดไม่ขาดนะครับ ให้มาดูที่อันนี้เปิดไฟหรี่นะครับ เปิดไฟหรี่ แล้วก็ มาดูที่กล่องฟิวส์ด้านหน้านะครับ อันนี้จะมี ไฟหรี่ ด้านซ้ายกับด้านขวาแยกกันนะครับ นี้เป็นไฟหรี่กับไฟหน้าปัดนะครับ ด้านซ้ายไฟหรี่ด้านขวาเครื่องปรับอากาศนะครับ อันนี้เป็นไฟหน้าซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ แยกกัน แล้วก็ลายนะครับ ก็คือพอเปิดปุ๊บเราก็มาเช็คฟิวส์นะครับ ขาดไหมไฟหรี่ อันนี้คือสายปลั๊ก ไฟไปด้านหลัง อันนี้สีแดงนะครับ สีแดงเป็นไฟเบรกนะครับ เอาหลอดเช็คไฟมาจิ้มได้เลยนะครับ ไฟเบรกเส้นนี้นะครับ เดินยาวจากตรงนี้ ไปท้ายรถนะครับ สำหรับ All New นะครับ D-Max ไอ D-Max ตัวใหม่นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นพวกไฟหรี่ไฟเลี้ยวอะไรครับ นี่ไฟเบรกนะครับสีแดง ครับ ประมาณนี้ นี่ผมทำการเช็คเรียบร้อยแล้ว ครับ แล้วก็ ลองนี่เลยครับ มันจะมีสวิตช์ไฟเบรกอยู่ด้านนี้ครับด้านล่างครับ นี่ครับ อันนี้คือ นี่ครับเหยียบเบรก เราสามารถ หมุน หมุนแล้วดึงออกมาได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกเป็นเกลียวครับ หมุนบิดแล้วก็ดึงชักออกได้เลยนะครับ เพื่อจะลองไฟเบรกครับ จะได้ไม่ต้องมีคนมานั่งเหยียบครับ อันนี้คือผมลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ติดครบเรียบร้อยแล้วก็มาเช็คไฟด้านหลังครับ ติดเรียบร้อยครับ โอเคครับผม